นี่ก็คือวัดร่องขุ่นนะฮะอยู่จังหวัดเชียงราย ซึ่งอีกด้านหนึ่งเขาปิดนะฮะวันตอนนี้เปิดให้เข้าด้านเดียว นะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ คนมาเยอะแยะ นี่นะฮะก็คือวัด ร่องขุ่นนะฮะ ปลาคาร์ฟน้ำใสมากเต็มเลย ครับเต็มเลย นี่นะครับก็คือวัด ร่องขุ่นนะฮะ ซึ่งมีความสวยงามมาก นะครับ ทางนี้ให้เป็นวันเวย์นะฮะขึ้นแล้วห้ามลงลงแล้วห้ามขึ้น นะฮะก็ถ้าเกิดจะขึ้นก็คงต้องไปอ้อมมาใหม่ นี่นะฮะก็คือภายในวัดร่องขุ่น นะฮะเดี๋ยวข้าพเจ้าก็จะพาเดินนิดหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอันภายในนะฮะ ภายในก็จะมีความอีกแบบหนึ่ง นะฮะอันนี้เป็นอาคารที่คนมาถ่ายรูปเยอะที่สุด มีความวิจิตรพิสดารและสวยงามยิ่งนัก นะครับ สวย เป็นอันดับหนึ่งนะฮะ